ร้องบ้านนอกเป็นผลงานเพลงช้าๆซึ้งๆที่เรียกได้ว่าเข้ากับนักร้องหลายๆคนเข้ากับชีวิตนักร้องหลายๆคนแล้วก็คิดว่าแม่ๆหลายๆท่านคงได้เคยได้ยินแล้วก็คงร้องตามกันได้อ่ะงั้นช่วงนี้ขยับจังหวะละกันเนอะฮะขยับจังหวะไปแบบรูปแบบสนุกๆบ้างละกันรำวงสักหนึ่งช่วงแล้วก็ค่อย speed กันไปเรื่อยๆแล้วกันนะจ๊ะ
เรียนเชิญ
เฮ้
ออกมาร่วมสนุกกับใบเฟิร์นสุทธิยานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ทิศ
ยังไงจ๊ะ
หากมีเวลามาเยี่ยมบรรณาบ้างนะพี่นะ อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดังทุ่มเงินเป็นตังแล้วก็ยังไม่ได้ตัวได้กินไข่ดาวสดสดขาวๆแล้วหอมหอมฟุ้งฟุ้ง อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงถั่ว ลืมสาวงามทรงอยากไปลองตามัวไปพอมามัวระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บนหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมาล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาละฝากน้องบ้างเด้อ อย่าให้คอยเกิดนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพาหญิงงามกลับมายามน้ำใจหากหามาได้แต่อย่าให้สวยเกิน อัดเสียงสาวๆด้านหน้าหน่อยจ้า หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาแล้วฝากน้องบ้างเด้อ อย่าให้คอยเดินนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพาหญิงงามกลับมายามน้ำใจหากหามาได้แต่อย่าให้สวยเกิน
ขอบคุณแหวนสวยๆจากคุณแม่ด้วยนะคะ